สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาให้ชม ซ่อมปั๊มน้ำครับ นี่ครับ อาการของปั๊มน้ำ ไม่มีใครใช้น้ำแต่ว่าปั๊มทำงานตลอดครับ เช็คดูแล้ว ไม่มี น้ำรั่วครับปิดน้ำเติมถังไว้ก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้ยินว่าน้ำรั่ว ที่เสียงเสียงเปิดน้ำน้ำน้ำเติมถังนะครับ นี่ครับอันนี้ไม่มีใครใช้น้ำ แต่ว่าปั๊มทำงาน ผิดปกติครับ เช็คดูรอบบ้านแล้วครับตามก๊อกตามอะไรแล้วไม่มีที่รั่วครับแต่ปั๊มก็ทำงานเหมือนเดิม เป็นที่ตัวปั๊มครับทำงานผิดปกติเราจะดูตัวปั๊มดูตรงไหนดูยังไงนั้น เรามาดูกันครับ นั่นครับท่านผู้ชม อันนี้ไม่มีใครใช้นะครับปั๊มก็ทำงาน ก็ทำประมาณสักสาม สามวิหรือสี่วินาทีมันก็จะตัด ก็หมายถึงว่า ปั๊มทำงานผิดปกติมีสาเหตุครับมีเหตุ มีเหตุอันเป็นที่ มันต้องทำงานเราจะต้องตรวจเช็คให้รู้เรื่องให้ดูถูกจุดนะครับ ก่อนอื่นเราจะดูตัวนี้กับตัวนี้ อันนี้ตัว เปิดไล่น้ำขาน้ำออกอันนี้ตัวเปิดไล่น้ำตัวขาน้ำเข้าอันนี้ข้างในจะเป็นเช็ควาล์วกับสปริงนะครับ ส่วนมากตัวนี้จะไม่มีปัญหาเท่าไหร่ นานๆทีจะมีปัญหาแต่ตัวนี้มีปัญหามากก็คือตัวนี้ ตัวนี้มีปัญหาบ่อยครับ เวลาน้ำดูดไม่ขึ้น เราจะเปิดตัวนี้กรอกน้ำครับ เราจะดูว่าข้างในตัวนี้อะไรมันผิดปกตินะครับก่อนอื่นก่อนทำงานอย่าลืม ปิดไฟก่อนนะครับปิดน้ำปิดไฟให้เรียบร้อย มิฉะนั้นอาจเกิดอันตรายกับตัวท่านได้นะครับ ครับลุยกันต่อครับ เมื่อกี้ก็ไปปิดไฟสวิตช์ปั๊มน้ำแล้วนะครับ นะครับเราก็จะปล่อยน้ำในห้องน้ำทิ้ง ให้น้ำมันหมดก่อน เราถึงถอดถ้าเกิดเราไม่ปล่อยทิ้งมันจะมีแรงดันนะครับมัน น้ำมันจะพุ่งแรงครับมันจะเปียก แล้วถอดดูกันนะครับ นี่เลย อันนี้ใช้ไขควงครับ มันเป็นร่องสี่ร่องสี่แฉกแบบเนี้ย เราสามารถเอาไขควงใส่อย่างนี้แล้วขัดอย่างเงี้ย หมุนเลยครับเนี่ยหมุนอย่างนี้เลยเฮ้ครับ หมุนนิดเดียวมันก็จะหลวมแล้วครับ แล้วก็ นี่ครับหมุนออกมาเลย ข้างในมีอะไรมาดูกัน อันนี้คือ สปริง อันนี้คือ เช็ควาล์ว ตัวนี้ มันกักน้ำไม่อยู่มันทำให้น้ำตีกลับไปหาตัวมิเตอร์น้ำได้ ทำให้น้ำตีไปตีมาวนไปวนมาครับ สาเหตุที่มันกักไม่อยู่คืออะไร โอ้ยางนี้มันแข็งมากเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ยางแข็งมาก แข็งจริงเลยมันไม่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 นิ่มแล้วอ่ะ มันแข็งมากเลยครับ เดี๋ยวลองเราจะลองหาดูที่เอาตัวมาเปลี่ยนดูนะครับ นี่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ มันอยู่ในนี้ นี่ เปิดออกมาปุ๊บจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือเช็ควาล์วในตัวปั๊มนี่ติดกับมากับปั๊มนะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เนี่ยตัวนี้มันกักน้ำมันอยู่ทำให้ปั๊มทำงานตลอดทำแล้วก็หยุดทำแล้วก็หยุด เราจะเราจะต้องเปลี่ยนตัวนี้เราหาดูก่อนครับว่ามีไหม อันนี้คือตัวเก่านะครับท่านผู้ชม กล้องไม่โฟกัสครับท่านผู้ชมนี่นี่นี่หน้าตามันจะเป็น ยางมันจะดำๆเปื่อยๆครับ และนี่คือตัวใหม่ครับ นี่ เดี๋ยวเราจะลองใส่ตัวนี้ดูนะครับว่าอาการนั้นมันจะหายไหมยางมันเนี่ยยางมันไม่แน่น มันหลวมครับมันให้ตัวได้ต้องเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้มันหนึบเลยท่านผู้ชม แข็งเลย เราจะต้อง ตัดเอาโปรเกนยางอะไรสักอย่างมาใส่ตัวนี้ได้ครับยางดำเรามีอยู่แต่วันนี้ เราจะใส่ตัวนี้เข้าไป เอาแล้วครับท่านผู้ชม นี่คือของใหม่นะครับ ของใหม่ที่ผม ได้มาจากปั๊มตัวอื่นเพราะมันไม่มีขายนะครับท่านผู้ชม ผมแกะมาจากปั๊มตัวอื่น ผมมีปั๊มหลายตัวครับเดี๋ยวจะให้ชมนะครับ นี่ครับ เยอะเลยครับปั๊มอยู่เนี่ยผมสามารถถอดเอาอะไรตัวไหนตัวหนึ่งมาใส่เวลาผมซ่อมนะครับ แล้วเราก็จะมีนี่ครับ นี่จะใส่เข้าไป มันจะใส่ด้วยกันได้ไม่ได้ทุกรุ่นนะครับ มันจะเป็นบางรุ่นเท่านั้น นี่เราใส่เข้าไปเลย แล้วก็ ที่สำคัญอย่าลืมสปริงครับเวลามันตัดจะได้นิ่มไม่ไม่กระแทกปึ้งปึ้งนะครับผม ปิดฝาเข้าไป แล้วก็หมุน หมุนเข้าไปเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม ไขควงขัด นิดหน่อยพอแล้วแค่นั้น เดี๋ยวทีนี้เราจะลองไปเปิดน้ำดูนะครับ ว่ามันจะเป็นเช่นไร
เป็นไรล่างหรือเป็นยังไง ล่างอีกว่ะ พอแล้ว เกี่ยวออกไปเลยได้ครับตูดมันน่ะ เกี่ยวแล้วก็เตรียมกันไว้ก็หูตัวนั้นถ้าต่อผมเบิ่ง
เอาพัดมาเข้าแล้ว
เออ แล้วว่ากระจกกระจกให้มันล่าง เกี่ยว
ไฟแรงว่ะ
หาด้วย
ใช้ได้ครับ
เอาทีละลูก
ตอนนี้ก็จบงานเสร็จงานครับท่านผู้ชมใช้ได้ตามปกติครับเงียบกิ๊บเลยครับไม่มีเสียง ติ๊กแต๊กติ๊กแต๊กให้เราได้ยินครับ
คิดว่าทาสีพอมีรูปสวยๆแล้วเพราะว่ารุ่นนั้นก็จะเอากัน อยู่ที่ราคา
นี่ครับเป็นการแก้ไขเฉพาะหน้าปั๊มน้ำครับ ขอบอกก่อนว่าอะไรไม่มีขายนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเอาไปให้ช่างซ่อมให้เขาก็จะมีอะไรของเขา เพราะว่าที่ช่างเขาจะมีอะไรเก็บไว้เป็นสำรองอยู่แล้วครับ นี่ครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้ตัวนี้นะ ที่เราถอดเมื่อกี้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ส่วนมากจะไม่มีปัญหาครับตัวนี้เป็นตัวน้ำออก เราเปิดตอนเราไล่ลมแค่นั้นเอง นานๆจะได้เปิดครั้งหนึ่งครับแต่ที่สำคัญคือตัวนี้ครับ อันนี้ตัวนี้จะเปิดกรอกน้ำเวลาเราน้ำมันดูดน้ำไม่ขึ้นตัวนี้เราจะเปิดบ่อยครับ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ สวัสดีครับ